สวัสดีครับมีคำถามมานะครับว่าเราจะตีคอร์ดนะครับตรงไหนตีลงตรงไหนตีขึ้นนะครับในส่วนของกีต้าร์โปร่งเนี่ยนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยพวกจังหวะต่างๆเนี่ยเราควรฝึกกับ metronome อยู่แล้วนะพวกแบบ สองพยางค์นะ สามพยางค์ เพื่อให้เรามีทักษะในการ control จังหวะต่างๆนะครับแล้วก็สี่พยางค์ สอง พอเรามีทักษะตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับในส่วนของการตี rhythm เนี่ยผมจะนึกถึงเสียงของกลองนะครับกลองชุดนี่แหละนะครับมันจะมีเสียงกระเดื่องก็คือตึกนะตึก snare คือโป๊ะนะตึกโป๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะอะไรพวกนี้แล้วก็สิ่งนั้นคือจังหวะเล็กที่ซ่อนอยู่นั่นคือเสียง hi-hat ฮะ hi-hat ก็คือแบบ อะไรประมาณนี้เราลองไปศึกษาเรื่องกลองดูก็ได้นะครับ เวลาที่เราเล่นเพลงบางทีเราก็จะตีคล้ายๆเสียงกลองก็คือตึก โป๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึก โต๊ะตึกตึกตึก เห็นไหมว่าพอเรา control เรื่องของทักษะได้เนี่ยนะครับจินตนาการของเราเวลาเราแบบฝึก hi-hat นะฮะ ตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึกโต๊ะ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 ตึกตึกนะพวกจังหวะส่งอะไรต่างๆมันก็จะมีแบบ พยางค์ที่ซ่อนอยู่คือพอเราตีคอร์ดได้ลงกับเสียงของกลองแล้วมันจะมีความกระชับอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงที่ผมไม่เคยฟังนะเอาเพลง100 ล้านวิวที่อยู่ใน YouTube นี่แหละนะครับ เนี่ย ตึก โต๊ะ ตึกตึกโต๊ะเนี่ย
คนที่มั่นใจทางสิได้
ตึกตึกเนี่ยมันจะมีจังหวะส่งอ่ะ โต๊ะตึกตึก ตึกโต๊ะ ตึก โต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึกตึกตึกอะไรบางทีเราใส่เสียงกลองเข้าไปเองก็ได้นะครับประมาณนี้ฮะพอเราได้จังหวะในการตีคอร์ดก็แค่ไปใส่กับ แกะคอร์ดอะไรเงี้ย เนี่ย ตึกโต๊ะ ตึก มันจะไม่ได้มี pattern ที่ตายตัวอะไรมากครับเพราะว่าถ้าเราใช้ตรงนี้เนี่ย ในส่วนของ pattern ที่เป็นแบบ basic แบบลง ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยมันก็มาจากเสียงกลองเนี่ยโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึก ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยลงลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็พวกเพลงช้าแบบลง ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงมันก็คือเสียงกลองตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะ แต่พวกจังหวะที่มันแบบเบิ้ล โต๊ะตึกโต๊ะตึกตึก มันจะมาจากที่เราเหมือนกับเลียนแบบในส่วนของลูกส่งของกลองนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับเราเคาะโต๊ะครับ ถ้าเราเข้าใจในส่วนของ sub timing นะครับ subdivision อะไรพวกนี้เนี่ยที่เราสามารถตีนอกเหนือจากจังหวะ timing ปกติคือ 1 2 3 4 1 2 3 4 คือสามารถเอามารวมมาได้1มันจะทำให้เรามีทักษะในการควบคุมจังหวะต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกในส่วนของ basic ก่อนก็คือนั่ง 1 2 1 2 น่าเบื่ออย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเรา control ได้เป็นอิสระแล้วเนี่ยมันจะง่ายครับเนี่ย3 4 1เนี่ยเอาแค่2 3 4เนี่ยสลับกันให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ basic ของเรามันจะดีขึ้นเองครับผมลองเอา trick นี้ไปฝึกดูนะครับโฆษณานิดนึงนะครับใครที่สนใจเรียนกีต้าร์โปร่งกับผมสามารถ add ไลน์มาได้นะครับมีคอร์สออนไลน์นะครับเพียง590 บาทเท่านั้นเองหรือว่าอยากเรียนตัวต่อตัวก็สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้ครับผม แล้วก็มีคอร์สกีต้าร์ไฟฟ้าด้วยนะครับแค่790 บาทเท่านั้นเองครับผมเรียนยาวๆ15 ชุดการสอนเลยครับมีทุกเรื่องที่คุณต้องการแน่นอนครับผมสวัสดีครับ